มาแล้วค่ะ เอาใจสายบรรทุกกันบ้างนะคะ Isuzu D-Max ตอนเดียวนะคะ ปี 07 รุ่นนี้แรงนะคะ สายบรรทุกต้องจัดแล้วล่ะค่ะ รถสภาพเดิมๆ สวยๆ เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเกียร์ดี วิ่งทางไกลสบาย ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ จะจัดสดหรือว่าจัดเน้นได้หมดเลย สำหรับคนที่อยากจัดเน้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ สนใจก็ทักไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปของเราเลยนะคะ สภาพสวยทุกมุมเลยค่ะ ปูกระบะแล้วด้วย เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เน้นๆว่าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป สภาพสวยค่ะ 199,000 บาท ราคาก็สวยค่ะ 199000 ค่ะ ก็มีมารีวิวให้ดูกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ